มีเบียร์สิงห์เย็นๆนะครับ บรรยากาศภายในร้าน คอหมูย่าง ถ่ายคู่กันลาบเป็ดนะครับ ครับครับ ผักเขาทำน่ารักเลยนั่น
แล้วกินตรงนี้เสร็จเราจะได้เข้าไปนอนได้ง่าย
ตำถาด อันนี้ น้ำตก น้ำตกหมู ตำถาด หมูแดดเดียวนะครับไส้กรอกอีสาน อ๋อน้ำจิ้มแจ่วตำ กับซอสพริกนะครับ อันนี้เป็นเมนูแนะนำนะครับแนะนำเลยนะครับ กระด้งอีสานนะครับ
แซลมอนมาแล้ว
ไข่เจียวไข่เจียว ไข่มดแดง อันนี้ของเด็กๆชอบ ก็คือยำแซลมอน มานะครับน่ากินมากๆเลยนะครับ
แบ่ง เออช่วยแบ่ง วาง
ผักนะครับแกงเห็ดเผาะ แกงคั่วเห็ดเผาะ แกงคั่วเห็ดเผาะโอ้โห หอมๆเลยนะฮะ คุณกุ้งเดี๋ยวจะวางตรงนี้นี่
จับไอ้นั่นไปแล้ว
สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศอยู่ร้านแซบนัวนะครับ บรรยากาศร้านนะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ
หนึ่งขวด
มาแล้วเหรอ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพี่เขาทำเองเดี๋ยวพี่เขาทำเอง เก็บ กินก่อนลูกเดี๋ยวพี่เขาทำ
อยู่แซบนัวนะครับร้านอาหารแซบนัวขอนแก่นนะครับเป็นร้านอาหารอีสานเนี่ยครับอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ดูบรรยากาศ นะครับ พาครอบครัวมานะครับ มาสั่งอาหารกินกันนะครับวันนี้ครับ มีเบียร์สิงห์เย็นๆนะครับ เย็นๆสดชื่นนะครับ
ไม่ถูก
สักครู่ค่ะต้องผ่านกระบวนการก่อนนะคะ
อันนี้ คอหมูย่าง
ก็คนเดียวก็พอละ
เอาถ่ายคู่กันลาบเป็ดนะครับ
ระวังแก้วน้ำนะคะ
ครับครับ ผักก็ทำน่ารักเลยนั่น
แวะกินตรงนี้เสร็จมันจะได้เข้าเดอะมอลล์ได้ง่ายไงถ้าไปนู่นอากงมันจะ
ผักน่ารัก
โดดไปโดดมา
ตำถาด อันนี้ น้ำตก
มาสิคะลูก
น้ำตกหมู ตำถาด
เขาเรียกเซตอะไรนะ
ดูว่าเหมาะกับเราไหมแค่นั้น
โอ้กระด้งอีสานนะครับเป็นชุดข้าวจี่นะครับ ก็จะมีแหนมนะครับมีหมูแดดเดียวนะครับไส้กรอกอีสาน
เอาหมูยอ
เป็นน้ำจิ้มแจ่วเต่า
อ๋อน้ำจิ้มแจ่วตำอ๋อ
แล้วก็ซอสพริก
กับซอสพริกนะครับ อันนี้เป็นเมนูแนะนำนะครับแนะนำเลยนะครับ กระด้งอีสานนะครับ
คะ
กระด้งอีสาน อันนั้นต้มอะไรเอ่ย
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน
อ๋อต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะครับ
อร่อย
ใช่ไหม แนะนำ
จิ้มแจ่วตำมือแล้วก็ซอสพริก น่าทานมากๆเลยจ้า
นี่ตำไทยตำไทยเดชาใช่ไหมนี่
อืม
ต้มแซ่บกระดูก อันนี้ค่ะ
แซลมอนมาแล้ว
ไข่เจียว
ถ่ายรูปก่อน
ให้ยู
ไข่เจียวไข่เจียว
ไข่เจียวไข่มดแดง
ไข่มดแดง
อีกเมนูหนึ่งอีกเมนูหนึ่งโอ้โหนี้เต็มที่
อันนี้ของ เด็กๆชอบ ก็คือยำแซลมอน
ยำแซลมอนยำแซลมอน
คำก่อน
คนกิน
เอาตักไข่ได้ตี้ อันนี้เป็นไข่เจียว
ใส่ไข่มดแดง
ไข่มดแดงหากินยากนะครับ หากินยาก
มาหนูนั่งหลายร้อย
ปีนี้ก็เพิ่งจะกินที่ไม่ใช่วันมันนั่นแหละ
เอาร้อนร้อนร้อน
เดี๋ยวคุณกุ้งตักให้หน่อย
โดนแย่งอยู่ละ
เขาเรียกอะไรยำเห็ดเผาะหรือแกงเนี่ย
แกงเห็ดเผาะ
แกงเห็ดเผาะ
มา
ใช่ แต่กะทิใส่กะทิ
นะครับน่ากินมากๆเลยนะครับ
เหมือนว่าแกงคั่วของผมอ่ะ
แบ่งเหรอ
เอาไหม จะได้สด
เออถ้วยแบ่ง ตอนกลางถ้วยแบ่ง ยัง
เปลี่ยนดีกว่า ใส่เปลี่ยน
อะไรหน่อยนั้นใส่
อันนั้นคือต้มเลยนะ
อ่า
ต้มแซ่บกระดูก
ต้มแซ่บกระดูกหมูแนะนำว่างั้น
อืมอร่อยอร่อย
มาชิ้น
เป็นไงคุณกุ้ง เออนี่คืออร่อยใช่ไหม ผักนะครับแกงเห็ดเผาะ
แกงเห็ดเผาะแกงคั่วเห็ดเผาะ
แกงคั่วเห็ดเผาะ
แกงคั่วเห็ด
แกงคั่วเห็ดเผาะโอ้โห หอมๆเลยนะฮะ
อร่อยไหม
คุณกุ้งเดี๋ยวจะวางตรงนี้นี่
โอ้จับไอ้นั่นไปแล้วจับไปแล้ว นี่
ตักถ้วยแบ่งเลย
เดี๋ยว
ไม่ตักเอาถ้วยมาเลย
อ๋อลืมไปกำลังเซ็นเซอร์
เซอร์
สแกนอยู่
แกงคั่วเห็ดเผาะหากินยาก
ช้อนกลางเราหมด นี่
เป็นแกงคั่ว
ปกติเขาเวลาเขาได้มาเขาจะฟิตไว้ฟิตช่องแข็ง
ยังเหมือนไปชาซื้อก็เป็นบันนั้น
เอาตักเลย
แกงคั่ว
เป็น
อันนั้น
นี่มันไอ้
เดชาตักเลยครับ
เลยค่ะตักเลย แกงคั่วคั่ว
แกงคั่วเห็ดเผาะ
ปกติจะกินแบบป่าที่ไม่ใส่กะทิ
อันนี้เขาจะทำเหมือนแกงคั่วใส่หอยขมเหมือนหอยขม
คั่ว มันจะมีแบบกะทิแบบนี้ไง
อันนี้จะใส่กะทิเหมือนแกงคั่วหอยขม
ไม่เอา
กินไม่เป็น หาได้
หากินยากนะครับหากินยากนะครับ
นี่คือน้ำ
อาหารป่า
หนังมันเหนียวอันนี้ก็ไม่ค่อยชอบแต่กินได้ เอา นี่ไงกินป่า
จริงๆก็ชอบเหมือนแกงต้มยำแต่
ได้ปะ
แกงคั่ว
เหรอ
มันกินแล้วมันจะเลี่ยน
เราจะกินแบบแกงป่า
แกงป่าจะอร่อย เหมือนต้มยำอ่ะ
อืม
อันนี้ก็จะใส่ ข้าวต้มก็จะใส่นมอ่ะ
เติมเลย
บรรยากาศร้าน
น้ำนี่
ชื่อ
ไอ้ซ่อมใครทำไมมันเพิ่ม เอาถั่วดินฝ้ายมาทำอะไร
กับแก้มกับแก้มกับแก้ม
เอาเมนูกับแก้ม
เมนูกับแก้ม
โอ้น่าจะอร่อยน่าจะอร่อยจริง
ต้องสั่งอันนี้ก่อน
เพราะเขาจะมีแหนมไง
ลาบเป็ดเอ้ยลาบเป็ดแค่นั้นนะ
เขาจะมีแหนมมีอะไร โอ้แกงคั่วไอ้เห็ดเผาะนี่สุดยอด
คือมันเยอะ
มันเยอะกว่าปกติที่มันแค่200ไง200มีในนี้250แต่มันได้ขอสองกล่องไง
โอ้นี่สอง
อันนี้250
ของเดียว
ขวดเดียวกินนะคะ
เป็นพริกกะเหรี่ยง
นี่เดี๋ยวงั้นไม่ต้องเอาแบบ
กัด
เอาแบบกล่องใหญ่กล่องขวดเดียวจบเลย
พี่ซัดไปแล้วเม็ดหนึ่งใช้ได้
โดดเลยเขาบอก
กินกับแหนมไง
เต็มอิ่มอันนั้นมันจะ
กินกับแหนมนี่สุดยอด
แต่มันก็กินหมดนะเดี๋ยวนี้มัน
เข้ากัน
เกินพอดีอ่ะ
โอ้เข้ามาอีก มาอีกอย่างละ คอหมูย่างเล็ก
คอหมูย่างไม่เห็นมีมันเลย
ๆบรรยากาศนะครับพาครอบครัวมากินข้าววันนี้นะครับพร้อมหน้าเลยนะครับ มีความสุขนะครับกับครอบครัว ในร้านบรรยากาศแบบสุดยอดสุดยอดนะครับ ร้านแซบนัวขอนแก่นนะครับเพื่อนๆครับผ่านมาในกรุงเทพนะครับ search หาเลยนะครับ แซบนัวกรุงเทพนะครับ วันนี้ ครอบครัวมาพร้อมหน้านะครับ ลูก นะครับ สองสาวก็อยู่มุมโน้นนะฮะ
ไม่ใช่แต่งที่แบบ ก็ไม่
อยากได้น้ำจิ้ม
แต่ ปลาไม่ชอบ
น้ำจิ้มแจ่ว
เดียวก็เพียบ
แก้วน้ำ
ทำเป็นถามได้ดังใจก็พอ
ก็บอกว่าเราจะน้องจะยิ้มเหรอ
ถูกใจก็มีทิปหน่อยสิ
วันนี้
วันนี้ให้ทิป
อะไร
นั่นโดนถีบ
อ้าว
เหลือแก้วหนึ่งเหลือแก้วหนึ่งไม่ได้ทิปแน่นอนงานนี้
อย่าเอาขาขึ้น
ใครโดนถีบ
หมูแหละกี่โดน
หนูนี่แหละ
เออ
แครอท
ปลามัน กรอบ ใช่ มันแค่ กินไม่เลยไม่เอาแล้ว
เปรี้ยวเหรอพี่มีน